สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ หากว่าเรามีข้อมูลแบบนี้นะ และต้องการสลับแกนของข้อมูลแล้วก็หาผลรวมออกมาในลักษณะนี้ เช่นตรงนี้ order A57 นะครับ เราก็ต้องการนำค่าทั้งหมดนี้สลับแกนไปไว้ฝั่งนี้ ถ้ามันมี fee name ที่เหมือนกัน ก็นำรายการ fee name มารวมกัน เช่นตรงนี้นะครับ item price credit ตรงนี้ก็คือนำรายการตรงนี้ 400 กับ 1,200 มารวมกันตรงนี้ payment fee 36 36 ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 9 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ 27 มันเป็นค่าลบ ตรงนี้ก็ให้ติดลบด้วย promotional charge นะครับ 37 ก็คือตรงนี้นะครับ 37 ค่านี้ก็ดึงไปแสดงที่นี่นะครับ shipping fee by seller นะครับ ตรงนี้คือ 28 ก็คือ 2 ค่านี้ รวมกันนะครับ เป็น 28 เป็นค่าลบก็นำมาแสดงที่นี่นะครับ ลักษณะนี้นะ หากเราหวังผลในลักษณะนี้ทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ ใช้ PivotTable ไปช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ครอบข้อมูลทั้งหมดนี้นะ insert เลือก PivotTable นะครับ ตรงนี้ถ้าเราเลือก new worksheet แล้วก็โอเค หน้าตา worksheet มันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ข้าม worksheet นะ เอาไว้ชีตเดียวกัน มันจะเป็นแบบนี้มาดูนะครับ เราครอบข้อมูลตรงนี้ insert เลือก PivotTable ตรงนี้เลือก existing worksheet นะครับ ตรง location ตรงนี้เลือกที่วาง สมมุติว่าเราวางไว้ตรงนี้ แล้วก็โอเค ให้เราทำแบบนี้คลิกขวาไปที่ PivotTable นะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้ PivotTable Option ไปที่แท็บ Display จากนั้นมาติ๊กตรงนี้ Classic PivotTable Layout แล้วก็โอเค เราจะได้รูป PivotTable ออกมาเป็นรูปนี้นะ เป็นรูป Classic Layout รูปนี้เนี่ยมันง่ายนะครับ มันใช้งานง่าย ตรง Order Number เราลาก Order Number เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ จากนั้น Fee Name นำมาวางไว้ด้านบนนี้นะครับ หรือจะนำมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงคอลัมน์ที่มันเขียนว่าคอลัมน์ตรงนี้ สังเกตนะครับ ตรง Order Name มันมาอยู่ตรงนี้ละคอลัมน์ก็คือตรงนี้หรือเราลากมาวางตรงนี้ก็ได้ มันจะวิ่งไปด้านนี้นะครับ เอาเมาส์ลากมาวางตรงกลางนี้นะ หรือนำมาวางไว้บริเวณนี้ก็ได้นะครับ หรือนำมาวางไว้ตรงนี้ เราก็จะได้ผลลัพธ์ในลักษณะเดียวกันนะ แต่ถ้าเราต้องการเขียนสูตรหรือฟังก์ชันนะครับ ใช้ฟังก์ชันไปช่วยนะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ลบไปก่อนนะครับ ตอนที่เราเริ่มนะ ตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามันไม่มีนะ ให้เราทำแบบนี้นะ Copy ตรงนี้ไปวางไว้ที่ว่างๆ ตรงไหนก็ได้นะครับ ไปวางไว้ที่ว่างๆ ตรงไหนก็ได้ จากนั้นให้ไปตรงนี้ Data เลือก Remove Duplicate เพื่อตัดค่าซ้ำทิ้งไปนะครับ Feename ตรงนี้เราไม่เอานะครับ เรานำแค่นี้นะ ถ้าเราต้องการจัดเรียงข้อมูลก็ไปซอสให้มันก็ได้นะครับ เพื่อให้มันเรียงกันนะ จากนั้น Copy ตรงนี้นะนำมาวางไว้ตรงนี้ คลิกขวาเลือก Paste Special จากนั้นเลือก Value นะครับ แล้วก็เลือก Transpose หรือตรงนี้ไม่เลือกก็ได้นะครับ เลือก Transpose ไปเลยก็ได้นะครับ โอเค มันจะสลับแกนไปแบบนี้เป็นแบบนี้ก่อนนะ พอเราได้แบบนี้เนี่ย เราก็ใช้เขียนสูตรขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใช้ SUMIF s ไปช่วยนะครับ SUMIF s ต้องไปครอบชุดของผลลัพธ์ก่อน กดปุ่ม F4 ล็อกไว้ ลืมไปก่อนนะ จากนั้นคอมมาเงื่อนไขที่1นะครับ เงื่อนไขที่ 1 ของเรา สมมุติว่าเราเลือกชุดของ fee name ไว้นะครับคอมมาจากนั้นไปเลือก item price credit คือด้านบนนี้ กด F4 ซ้ำๆเข้าไปล็อกเฉพาะแถวที่ 1 คอลัมน์ F เราไม่ล็อกนะครับ คอมมาเงื่อนไขที่ 2 ของเราก็คือ order number มาครอบตรงนี้ กด F4 ล็อกไว้ คอมมาจากนั้นมาคลิกที่ตัวแรกของ order number นะครับ กด F4 ซ้ำๆเข้าไปล็อกเฉพาะคอลัมน์แถวเราไม่ล็อกนะครับ ดูให้ดีนะ เราล็อกเฉพาะคอลัมน์วงเล็บปิด กด Enter ดูนะครับ ทีนี้ลอง Copy ไปทางขวาดูมันยังไม่ถูกนะ Copy ลงไป Copy ลงไปก่อนนะ มันจะมาทุกแถวนะ มันก็จะมาทุกแถวแบบนี้แหละ แต่เราไม่ได้ต้องการ เราต้องการเฉพาะแถวแรกแถวเดียวนะครับ เราต้องใช้ COUNTIF ไปช่วยนะครับในลักษณะนี้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าผมเขียนสูตรแบบนี้ COUNTIF ไปที่ order ตัวแรกนะครับ ตัวมันเองถึงตัวมันเอง คอมมาตัวมันเอง วงเล็บปิด ล็อกตัวแรกไว้ ดูให้ดีนะ ล็อกตัวแรกไว้ กด enter นะครับ แล้ว Copy ลงไป ออเดอร์มันก็จะเรียงกันตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้มี 8 รายการก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้มี 3 รายการก็ 1 2 3 ในลักษณะนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเราถามว่ามันมีค่าเท่ากับเลข 1 หรือไม่ กด enter ถ้ามันเท่ามันจะเป็นจริงนะครับ Copy ลงไป ถ้ามันไม่เท่ากับเลข 1 มันก็จะเป็นเท็จหรือ false นั่นเองนะ ตรงนี้นะ ให้เรานำค่านี้ไปคูณกับตรงนี้นะครับ กด F4 ซ้ำๆก็ไปล็อกเฉพาะคอลัมน์ A ล็อกเฉพาะคอลัมน์ A นะ กด Enter นะครับ แล้ว Copy ไปทางขวาแล้วลงข้างล่าง เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราไม่ต้องการทิ้งคอลัมน์ A ไว้ต้องการนำคอลัมน์ A เนี่ย ไปซ้อนไว้ในสูตรนี้ก็ทำได้นะครับตรงนี้กด F2 ขึ้นมา ระบายตรงนี้นะครับ Ctrl C เก็บไว้ก่อนนะ มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ Formula Bar นี้หรือกด F2 ขึ้นมาก็ได้ ตรงนี้ลบไปกด Ctrl V วางลงไป ตรงนี้เราต้องไปล็อกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ล็อก ใช้ dollar sign ล็อกหน้าคอลัมน์ B ไว้ และตรงนี้ใช้ dollar sign ไปล็อกหน้าคอลัมน์ B ไว้ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ล็อกให้ดีนะ ตรงนี้ล็อกหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ล็อกเฉพาะหน้าคอลัมน์ B และตรงนี้ล็อกเฉพาะหน้าคอลัมน์ B คอลัมน์ B ก็คือ order number นั่นเองนะ ตรงนี้ต้องใช้วงเล็บเปิด และวงเล็บปิด กด enter นะครับ แล้วก็ copy ไปทางขวาและลงข้างล่าง เราก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ พอเราซ้อน COUNTIF ลงไปในสูตรนี้แล้วเนี่ย สูตรตรงนี้มันก็จะไม่มีผลแล้วนะครับ เราลบทิ้งไปก็ได้นะครับ สูตรที่ได้ตรงนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ